สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่เมื่อวันก่อนครับ ทางทีมงานเราได้ไปทดสอบ Yamaha E01 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับชมรีวิว ยังไงก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้ และทุกครั้งครับที่ผมโพสต์เกี่ยวกับตัว e01 เนี่ยก็จะมีคนถามมาประจำเลยว่าราคาเท่าไหร่ ขายไหมขายเมื่อไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งบางทีก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าราคากี่หมื่น ดังนั้นในวันนี้ผมเลยอยากจะมาพูดครับว่า e01 มันเป็นรถที่ไม่ได้ขายเพราะเป็น prototype ที่จะต้องให้ทางสื่อมาทดสอบแล้วก็นำข้อมูลไปเก็บพัฒนาต่อไปเพื่อทำเป็น production ขายจริงอีกที โดยในคลิปนี้ผมจะขอมาพูดถึงเรื่องของประเด็นราคาก่อนครับว่า ถ้าเกิดสเปคนี้เลย e01 ที่พวกเราได้ทดสอบกัน มันน่าจะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ อันนี้จะยังไม่ขอพูดถึงประเด็นที่ว่ามันจะพร้อมขายเป็น production จริงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวตรงนั้นไว้ผมอาจจะขออนุญาตทำคลิปวิเคราะห์แยกให้อีกทีหนึ่ง ในอันดับแรกเลยครับ คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับสกูตเตอร์ ev bike ที่ราคาหลักหมื่น พวกแบรนด์จีนทั้งหลาย ซึ่งจุดนี้ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่า e01 มันเทียบไม่ได้ เพราะในเรื่องของตัวเทคโนโลยีรถที่ให้มาและวัสดุต่างๆ ต้องบอกว่าจัดเต็มมากทีเดียว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันจะขายต่ำกว่าแสน โดยผมอยากให้มองง่ายๆ อย่างเช่นตัว พี ซี เอ็กซ์ อี วี ว่าทำไมเนี่ย มันเปิดตัวตั้งแต่โตเกียวมอเตอร์โชว์ช่วงสัก สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้เอามาโชว์ตัวในประเทศไทย สองพันสิบแปด หลังจากนั้นก็ได้มีการทำการศึกษาในไทยครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ให้มหาวิทยาลัยชื่อดังหรือแบบหมู่บ้านจัดสรร รวมไปถึงพวกขนส่งต่างๆ ได้ทำการทดลองใช้กันก่อน ตรงนี้ส่วนหนึ่งครับเพื่อเอามาเก็บข้อมูลด้วย ในขณะที่ พี ซี เอ็กซ์ อีกสอง Line Up ก็คือขุมพลังไฮบริด มีการเปิดตัวขายอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ ซึ่งราคาตัวล่าสุดครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ อี เอช อี วี จะเปิดตัวไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยราคาจำหน่าย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท และรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าขายไม่ดีนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะเอาตัวที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปปกติ ไม่ว่าจะเป็นตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เก่าหรือ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ เนื่องจากราคามันไม่ข้ามแสนและสามารถ modify ต่อในเรื่องของความแรงได้ ขอกลับมาที่ตัว พี ซี เอ็กซ์ อี วี ก่อนครับ เหตุผลหลักๆที่มันไม่ขายในไทย เพราะส่วนหนึ่งรถคันนี้ครับ จะต้องถูก ซี บี ยู นำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่น และที่ผมได้เคยคุยรับข้อมูลมา ณ ช่วงเวลานั้นนะครับ มันจะไม่ได้มาตรการเรื่องภาษีจากภาครัฐช่วยเลย รวมถึงยังไงราคาก็ต้องมีให้เห็นแสนกลางๆขึ้นไป โดยเทียบกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของทาง Honda จะเน้นในการ swap แบต ซึ่ง พี ซี เอ็กซ์ EV เนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ สอง ก้อนที่สามารถถอดออกได้ และเขาเคลม range ครับว่าสามารถวิ่งได้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเพียงเท่านั้น คือเอาเป็นว่ามองยังไงเนี่ยมันก็ดูจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับราคาค่าตัว และกลับมาเข้าที่สเปคของ e01 ครับ อย่างที่บอกนะว่าทิศทางของค่ายส้อมเสียงจะแตกต่างจากปีกนกเลย คือเน้นเรื่องของการชาร์จไฟจะไม่เน้นถอดแบตออกมา swap เพราะว่าอะไร เพราะว่า Yamaha เขาตีโจทย์ไว้ว่าจะต้องเป็นรถที่วิ่งได้ระยะทางไกล และมีสมรรถนะที่ถือว่าแรงพอสมควร ดังนั้นครับ เรื่องของแบตเตอรี่มันจะต้องหนักกว่า ไม่สะดวกไม่เหมาะสมกับการถอดออกมา swap แน่นอน โดย Yamaha เขาเคลมว่ารถ e01 วิ่งได้ หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร ถ้าเกิดวิ่งที่ความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากแบตเตอรี่ขนาด สี่จุดเก้า กิโลวัตต์ ซึ่งต้องบอกว่าขนาดนี้มันเยอะมากกว่ารถยนต์ไฮบริดยอดนิยมในประเทศไทยเราอีก เพราะว่าแบตของรถยนต์ไฮบริดตัวยอดนิยมเนี่ยขนาดของมันจะอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า กิโลวัตต์เพียงเท่านั้นครับ และนอกจากนี้เลย e01 ยังให้เทคโนโลยีจัดเต็มมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ ที ซี เอส เรื่องโหมดที่ปรับได้ สาม รูปแบบ และจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลผ่าน eSIM ซึ่งจะนำข้อมูลตรงนี้ครับ เข้าไปสู่เซิร์ฟเวอร์ส่วนกลาง ตามที่บอกไปครับว่าเพื่อจะได้นำมันไปพัฒนาต่อ แต่ส่วนตรงนี้พอเป็น production จริงผมว่าไม่มีความจำเป็นเลย น่าจะต้องถูกตัดฟังก์ชันนี้ออกไป และไม่เพียงเท่านั้นถ้าเกิดเราดูถึงชิ้นงานวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวกั้นกระจกมองข้างครับ หรือว่าชุดสวิตช์ไฟทั้งซ้ายทั้งขวา ต้องบอกว่าถอดแบบออกมาจากบิ๊กไบค์ของทางค่ายโดยตรง เกรดชิ้นงานวัสดุดูเนี๊ยบมากๆ ไม่ใช่สวิตช์ไฟในรูปแบบของรถเล็กทาง Yamaha ที่ผลิตในบ้านเราหรือว่าจะเอาเข้าจากอินโดนีเซียอย่างแน่นอน ทั้งยังมีเกียร์ถอยหลังมาให้อีก แล้วถ้าพูดถึงสเปคตัวแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงพอสมควรเลย ผมอยากขอให้เทียบกับอีกรุ่นหนึ่งที่ผมได้เคยทำรีวิวไปแล้วนั่นก็คือตัว Super Soco ที ซี Max ที่เป็นรถไฟฟ้าในสไตล์แบบ Naked Scrambler ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรีวิวชิ้นนี้ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนได้อีกเช่นกัน โดยแบรนด์ Super Soco ครับก็เป็นแบรนด์จากต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ได้ให้ทางประเทศจีนนี่แหละครับผลิตให้ ในเรื่องของชิ้นงานผมมองว่ายังไม่ได้ดูดีมากนัก แต่จุดที่น่าสนใจที่พอนำมาพูดถึงเปรียบเทียบได้นั่นก็คือขุมกำลังที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจาก Bosch กำลัง สามพันห้าร้อย วัตต์ และขับด้วยสายพานเหมือนกัน ทำความเร็วได้สูงสุด เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จากที่ผมได้ทดสอบครับ ก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่ง ร้อย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของมันฮะจะมีขนาดใหญ่ อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมสามารถยกออกมาชาร์จข้างนอกได้ ประจุของมัน สี่สิบห้า แอมป์ ซึ่งก็ต้องถือว่ามากพอสมควรครับ แต่ยังไงก็ยังน้อยกว่า e ศูนย์หนึ่ง อยู่ดี เพราะ e ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ แอมป์ และจุดสำคัญก็คือเรื่อง range การเคลมระยะทาง Super Soco เขาเคลมว่าถ้าเกิดวิ่งช่วงโหมดที่สองครับ ความเร็วได้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้จะวิ่งได้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดขี่ด้วยความเร็วพอๆกัน condition เดียวกัน เรื่องของ range น่าจะอยู่ไม่หนีกับตัว e ศูนย์หนึ่ง สักเท่าไหร่ แม้ว่าตัวประจุแบตเขาจะน้อยกว่า แต่เรื่องของกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันไม่แรงเท่า รวมถึงน้ำหนักตัวที่มันเบามากเพียง หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม เบากว่า e ศูนย์หนึ่ง ถึงเกือบๆ ห้าสิบ กิโลกรัม จึงทำให้มันเคลมระยะทางวิ่งได้ไกลกว่าครับ เพราะถ้าเกิดวิ่งที่ประมาณโหมดหนึ่ง ห้าสิบ ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาเคลมว่าวิ่งได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว โอเค พูดมาตั้งนานครับ ผมจะขอเข้าเรื่องเลยก็คือราคาของ Super Soco ตัว ที ซี Max เริ่มต้นครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งอันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะฮะสำหรับตัวล้ออัลลอย ถ้าเกิดเป็นล้อซี่ลวดเนี่ยมันจะขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท และทั้งสองราคานี้ก็ต้องย้ำอีกว่าเป็นราคาสำหรับ สามร้อย คันแรกเท่านั้น หลังจากนี้เขาจะปรับราคาขึ้นเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นี่คือจุดที่ผมจะบอกแล้วก็เข้าเรื่องสำหรับตัวราคา e ศูนย์หนึ่ง เลยครับ ขนาด Super Soco สเปคประมาณนี้ ราคายังปาไปแสนปลายๆแล้วเลย ดังนั้นตัว e ศูนย์หนึ่ง ผมมองยังไงถ้ามาสเปคขนาดนี้ต้องทะลุ สองแสน บาทแน่นอน เพราะเขาจะไม่ได้ในเรื่องของมาตรการภาครัฐที่ช่วยครับ เพราะว่าตรงนั้นภาครัฐจะสนับสนุนเงินช่วยอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับรถที่ราคาไม่เกิน แสนห้าหมื่น เท่านั้น ดังนั้นจุดนี้ e ศูนย์หนึ่ง ก็คงจะต้องรอพัฒนาเป็น Production จริงอีกต่อไปครับว่าจะมีการปรับสเปคไหนให้เหมาะสมกับการใช้งานในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น หรือสเปคไหนที่ไม่จำเป็นควรลด cost เอาออกไปราคามันจะได้ถูกลง ตรงนี้เราต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการเปิดตัวว่ามันจะถูกพัฒนาเปิดตัวจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้ ผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็ต้องขอฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย รวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ